Nhớ rằng sẽ đó nhớ cho video nó cũng là cá lọt trade ya xử lý cũng là to chắc clip thao lòng đó nè ya của cho chơi ya trao chào chút bao nhiêu chi cũng là to chắc video thao lòng nó ya xử lý bao mải nhớ cho nó nó cũng ya mua một sẽ bỏ cho ít bộ đô la này ya sẽ bỏ bỏ cho nè à tới nó mà ya phèn sao tới thầu màไปcho tới thầu mà bóng ta chỉ bao này ya khả năng màการเทรดยังมาไล่มาป้องโอเคอย่าไปกดจีไม่นอเซลเลยอย่าไม่นอมักเซลได้ไม่นอเซลเซลเซลอ่าการที่กูเซลวีเดียกุญจาเตนึงเกชิตาจำนะอย่านึงเกชิตาจำโซนยอดหกการโอเคโซนจานะนึงเกละโซนนะโซนนนะอ่าจะกุญจังหลายเตียนึงอย่าจุโอ้ยกุญจังหลายเตียนึงอย่าจุงเกละจำอย่าเนี่ยตัวโซนนะใช้เช่นนึงปล่อยอย่าทะลุไปโอ้เท่าลีนอแม่อย่าโอลีนอมาชิตาลีนอมาโตลัวกุญจังหลายเตียนึงเนี่ยอย่าชมปัญหาได้เฉยเลยอ่ะวีเอตาจั่วๆเท่มาอ่าไล่ลอยอ่ะจะนอนไล่ลอยอ่ะเก่าเปล่าจุดชาอ่ะไล่ลอยอ่ะเก่าเปล่าจุดชาใช่อ่ะจะกูมอกขอกำไรนะหมูต่อนะมอกเก่าเปล่าจุดชานะหมูต่อใช้เชฟผมมอกำไรนะนะใช้ปวดใจปัวนะเราอย่าอยู่หลอดซอสูตรเลยโลชิเป้าเลยเนอะจะตีในจงเลยนอกูมักที่จะขายต่ออย่าแหงขายจนเตาโอเคขายอย่าใช้ได้อย่าไม่น่าขายเลยอ่ะโอ้ใจวิสุทธายอย่าเทียเดโลเลยอย่าหนึ่งเทียเดเดเลยนอมันเชโมกาเสียละโลแต่ชิมาช่วยจ้ะมั่นใจไม่นอนนะอ่านึกถ้ารู้ลงเลยนอมั่นใจอ่ะนึกถ้ารู้เลยนอมั่นใจใช่ใช่อย่าจงจานะอ่าโอ้จะหญิงมั่นใจมาหญิงเย่หลอเชียเสือเลยนอชิเตากาอ่าไม่นอวิอย่าตาดิเหรอด้วยจะวิเอจีชอเทียจังให้โลเทียก็กังจอให้มันหรออ่ะโอเคอย่าไม่นอเสียไปช่วยใจอ่าอย่าเสียไปนอจะไปเป๊เจ้าซะแต่ชิมาไปเป๊เจ้าลีนอมาชิเตาชิเตาเป็นนังกจีอย่าไม้ที่อยู่ไปสุดท้ายอยู่จู่เป็นไม้ที่ล่อมาอยู่ที่จอเชียนะอยู่ที่สอเชียนะวันนั่งอ่าอยู่ที่สอเชียอ่าจะใช้ใช่ไหมนอนตรงนี้จ่ายอย่าไม่นอนใบนอนกุมมากที่ยังใบขึ้นอย่าโอเคอย่าใช้ได้อย่างใบเลยอ่ะไม่นอนนะใบเลยใบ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 อ่าคุณช่างอะไรเตะเตะเราเนี่ยกับตัวเนี่ยตัวโซนนอเลยอ่ะแต่ชิมาหนึ่งแต่ก็เราเจ้าตัวขอเนี่ยประตันหนึ่งเทียรู้เท่านอนแต่นะเจนใช้จากหนึ่งเทียรู้ตัวน้อยอย่างเก่าสโลอ่าใช้ใช้ใช้อย่าไม่นอมาอย่าแต่ชิมาจีเนี่ยอย่าวินเตากาโอ้ยจะร้อยร้อยรู้หนูไม่แหงไข่เทเนี่ยตัวโซนนออย่าไม่แหงไข่เทขายเลยไม่นอเสียมูลเทียโยจานมาไม่โกนังโกจีนอเสียมูลเทียอ่านี่นอชิเตาเสียนอชมไม้สุดท้ายสละไม้สุดท้ายนี่นออย่าเสียเจจำศูนย์เลยอย่าไม้สุดท้ายนี่นอน่ะอ่าออินไปเลยอ่ะวิธีจีออินเจกำไรจะเหนือชิซอโตเจ้านะอย่าอ่าเจจุโตอเสื้ออ่าอย่าไม่นอตรงนี้นอนนอกูมักที่จำบ่ายนะโอเคบ่ายขึ้นเลยอย่าไม่นอนนะบ่ายขึ้นเลยนะมั่นใจเลยไม่นอนนะเวเตียหนึ่งไกรอจิตซอโซนนนตะกัดตัวแหงขายอ่าแหงซื้อผลักดันขึ้นไปนะอย่าเจใช้ใช้ปอไลนะอย่าอ่าอย่าไม่นอนฉีไลเนาะมันเชกูจะชัวศูนย์จะกูขออีดอลลาร์กูปั้นหลอดซอโตเจ้านะจะจะตัดเด้อปั้นหลอดเตาชีเหินเดตออนูเปนูเนาะอย่าอ่าปั้น จากอีดอลลาร์ละหมูนะชาวเก่ากูปงนะโอเคแต่ก็ไล่หล่ออ่ะการไล่ต้นทุนตันทอหล่อเทียเขาไม่หยอกกำไรเทียอ่าลินอกูยอยขอหัวเตาหย่อเตาหย่อเตาหย่อลินอมาเตานะชอบปงอ๋อหมูเก่าจี้ด้วยอย่ายังหมูเก่าจี้ด้วยอย่าจีหมูเก่าจี้อย่าหมูชาเก่าจี้เจหมูเจตอเป็นไม้นะอย่าจู่ว่าม้อกูว่าแบ่งหมูเป็นไม้อย่าไม่นอจะจงลีนอนอกูอยู่จ้ะไม่นอนนะโอเคบายขึ้นอย่าไม่นอกูสาเตรียมบายขึ้นอย่าอ่ะบายขึ้นอย่าตัวไม่นอนนะอ่ะบายขึ้นเลยอ่ะอ่ากุญจังไรเตียนนือเลี้ยอีแท่งจัวออแท่งเลี้ยอีแท่งจัวออแท่งนะนะโว้ยเจ้าลีนอแม่เจ้าลีนอเจ้าลีนอเจมุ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 เออเจเกียนดะเจเกียนจะได้ขอให้นะเนอ่ะจัวเลี้ยอีแท่งจัวออแท่งเลี้ยอีแท่งจัวออแท่งปันจัวไล่ปันจัวไล่ฮ่าสบายอ่ะจะนอวินลอยอ่ะอ่ะจะนอวินลอยวินลอยจะนอไล่หยีเจ้าเตอกำไรรอนั่นก็อ้อจุดเตอมินชีเลยเจกุยมอขอกำไรเทียอีขอกำไรแม่หมูนะอ่ะกูจิมอทำทอทันทออ่ะอ่าเราอย่ามอทันทอเนี่ยจะไปลีนออย่ากูไปลีนอเนี่ยอย่าไล่จะกูไล่เกียร์ดาวอย่าจีไล่เจจะค้าหลอดขอต้นทุนดัวโอเคไม่นอจะลงลีนอเข้มใบก็นี่ไม่จีอย่าเลยใบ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 กุญจังไรเตียโซนนอเยโซนที่เป็นแนวตานเอาแนวหับนะแนวหับอย่ากุญจังเตียนเป็นแนวหับอย่าเทียกุญจังไรเตียนหนึ่งรออีแทงเลี้ยยมจุ่มอีแทงจั่วรออีแทงเลี้ยมุอีแทงจั่วอ่าจังลิจ่าจุ่มอีแต่เว้ยชอบหมูเลี้ยเนาะมานะยำยำยำลิจ่าซื้อยัดตัวโซนนอมาอันตันลายเกอรีโรยัดตัวโซนนอใช้ใช้แต่ปนจั่วเตาโลใจอยู่เมตามผลนี่นอเลียนจั่ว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 เอออ่ะน่ะท่านรู้หล่อเลยอ่ะจันนะท่านรู้หล่อเนี่ยตาลุยปัวนี่นะจะกูยังไม่จอเจนะอย่าอีปัวอีจูสูอ่าจูจี้อ่ะ อีปัวอีจูจี้อ่ะลีนอเจกูไม่จอเจลีนอการเทรดเนี่ยอยู่ตั้งเป้าหมายลิจ่าจึงมันจอลินแต่จะจูเตาจูเดียเตียจีจูเจเตาจากการรอตั้งหาเป่าดวนท่านอ่าอีดอลลาร์จะนอกูโม่ตอจออีปัวที่อีนอเหรอนะอย่าจะนอกูมากำไรจะอีปัวดอลลาร์นะจากอีดอลลาร์นะเจมาลินจีในดัวแล้วจะได้